สวัสดีค่ะวันนี้นะคะออนก็จะมาทำวิดีโอที่หลายๆคนถามกันมาตลอดแต่ว่าเคยทำวิดีโอไปนานแล้วแต่ว่าตอนนั้นคุณภาพวิดีโอเสียงอะไรต่างๆมันก็ไม่ชัดนะคะวันนี้ก็เลยจะมาทำให้ดูกันใหม่ค่ะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการสาธิตวิธีการถอดคอนแทคเลนส์ด้วยเล็บยาวๆแบบนี้นะคะหลายๆคนมีปัญหาเกี่ยวกับว่าเล็บยาวใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ทำยังไงดีนะคะวันนี้เรามีวิธีที่สะอาดปลอดภัยง่ายไม่น่ากลัวที่สำคัญนิ้วของเรานะคะตรงเล็บเนี่ยจะไม่เข้าไปโดนบริเวณลูกตาดวงตาเราเด็ดขาดค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบนี้นะคะแต่ว่าเรามีเคล็ดลับเป็นวิธีที่ออนทำมาตลอด 5-6-7 ปีที่ใส่คอนแทคเลนส์มานะคะก่อนอื่นนะคะยี่ห้อคอนแทคเลนส์ที่ออนใช้อยู่ตลอดนะคะนี่ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Pro Trend Color นะคะเป็นแบบ Soft Contact Lens นะคะซึ่งอันนี้เป็นรายเดือนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์คอนแทคเลนส์นะคะจากเกาหลีผลิตในเกาหลีนะคะแต่ว่าเจ้าของเป็นคนไทยนะคะเป็นยี่ห้อที่ออนพูดถึงแล้วก็ใช้มาบ่อยมากๆนอกจากแพคเกจจิ้งที่ออนชอบแล้วนะคะในของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือมี ตลับใส่มาให้ด้วยนะคะ1ตลับนะคะทุกๆกล่องนะคะจะมีตลับ อย่างที่2คือพอดึงออกมานะคะข้างในจะเป็นขวดคอนแทคเลนส์อย่างนี้นะคะมันให้ความรู้สึกที่ว่ามันไม่ใช่เหมือนแบบว่า แบบชุยๆอ่ะคือมันมีอะไรที่แบบเป็นแพคเกจจิ้งนะคะที่สำคัญก็คือตรงนี้นะคะลองดูกันตรงนี้นะคะจะมีวิธีการเปิดขวดให้ดูส่วนด้านนี้นะคะจะมีรูปวิธีการใส่คอนแทคเลนส์ให้ดูสำหรับมือและด้านหลังนะคะจะบอกวิธีการใส่คอนแทคเลนส์วิธีการดูแลต่างๆไว้ครบซึ่งออนว่ามันสำคัญมากนะคะที่ แบรนด์นี้เขาได้ทำและออนยังไม่เคยเจอแบรนด์ไหนทำนะคะตอนนี้ทำหรือไม่ทำไม่รู้นะแต่ออนเจอแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกเลยรู้สึกว่าปลื้มที่ว่าเขาให้ความสำคัญกับดวงตาเรานะคะเพราะว่าดวงตาเราเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่าเห็นแก่ของถูกอย่าคิดจะสวยประหยัดเกินไปกับดวงตาเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาเรานะคะ1,100,000มีมายังไงก็เอาดวงตาเรากลับคืนมาไม่ได้นะคะยังไงก็ไม่มีอะไรคุ้มค่าที่จะแลกกับดวงตาของเรานะคะดังนั้นวันนี้จะมาสอนวิธีการถอดคอนแทคเลนส์นะคะแบบปลอดภัยด้วยเล็บยาวๆนั่นเองนะคะก่อนที่จะถอดกันนะคะเราไปดูขั้นตอนการทำความสะอาดมือกันก่อนเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะของการจะใส่และถอดคอนแทคเลนส์นั่นเองก็คือการล้างมือนั่นเองค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมใช้สบู่ด้วยนะคะ ฟอกทั้งหน้ามือและหลังมือ รวมถึงตามซอกเล็บด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เช็ดมือให้สะอาดค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ อย่าลืมล้างตลับใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ เพราะว่าตรงนี้คือจุดเพาะเชื้อโรคนั่นเองค่ะ ถ้าตลับคอนแทคเลนส์เราไม่สะอาดนะคะ ต่อให้เราล้างยังไงคอนแทคเลนส์เราก็ไม่สะอาดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะตากให้แห้งโดยการคว่ำนะคะ และก่อนที่เราจะใส่หรือว่าก่อนที่เราจะใส่คอนแทคเลนส์ลงไปทุกครั้งนะคะ จะใช้น้ำล้างอีกทีค่ะ ที่สำคัญควรเปลี่ยนตลับคอนแทคเลนส์ทุก 2-3 เดือนนะคะ
ดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะตอนง่ายๆนะคะ ออนจะใช้นิ้วกลางนะคะ ดึงตาลงมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ดวงตาเราเบิกขึ้นนะคะ แล้วเราออนก็จะใช้นิ้วชี้นะคะ ดึงคอนแทคเลนส์ลงมานะคะ เราก็ใช้นิ้วชี้ดึงคอนแทคออกมาแล้ว ง่ายไหม ไม่น่ากลัวเลยนะคะ ใครดูไม่ทันให้ดูอีกรอบ ใช้นิ้วกลางนะคะ ดึงตาลงมานิดนึง ใช้นิ้วชี้นะคะ เกี่ยวคอนแทคออกมา แล้วก็ใช้นิ้วหนึ่งนะคะ บีบคอนแทคออกมา เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลย โดยที่เราไม่ต้องเอานิ้วเนี่ยจิ้มเข้าไป ซึ่งถ้าเรานิ้วจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ย จะทำให้เล็บเราเนี่ยไปโดนกับดวงตาแล้วนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็น นี้เขาเรียกอะไรตรงนี้จะเป็นหนังเป็นเนื้อนะคะ ดังนั้นเราเพิ่งล้างมือมา มันสะอาดกว่าการที่เล็บเราไปโดนแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆเลยนะคะ ที่ ทำแล้วก็คิดค้นมา ไม่ได้คิดค้นเลย คือมันบังเอิญมันทำแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ ทำมาตลอดเวลานะคะ หลายๆปีก็ work มากชอบมากนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ